สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เรายังอยู่ที่บึงหนองบอนค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปยังจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวสามารถพาน้องหมามาเดินเล่นได้นะคะ มีน้องหมาหลักสายพันธุ์มาก จะมีคนพาน้องมาเดินเล่นนะคะ มีตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะคะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่เหมือนแคทวอล์กสำหรับน้องหมาเลย เยอะทุกสายพันธุ์เลยค่ะ นี่คือทางเข้านะคะ มองเห็นลิบๆนู่น จะมีจุดชมวิวอยู่ตรงปลาย ตรง ตรงสุดทางอะค่ะ อันนี้ถ้านับพื้นที่แล้วเป็นส่วนกลางของบึงนะคะไปกลับจากตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ถ้าเราไม่กลัวร้อน ถ้าเราไปประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม ถ้ากลัวร้อนมาตรงนี้ไม่ร้อนแน่นอนค่ะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ต้นไม้มันจะโก่งเข้าหากันนะคะ มีที่จอดจักรยาน ถ้าเราจะชมวิวแล้วก็มาจอดจักรยานไว้ตรงนี้นะคะเวลาพาน้องหมามาเดินเล่นเขาจะมีถุงเก็บอึสุนัขด้วยนะคะ นี่น้องตัวเล็กตัวน้อยพามาเดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตรงเกาะกลางนะคะ พื้น พื้นที่น้ำเขาจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ นี่เป็นส่วนตรงกลางนะคะ เดี๋ยวพอเราดูส่วนตรงนี้เสร็จเนาะ เราจะเดินอ้อมไปอีกข้างนึง มันจะเป็นเหมือนใบไม้อะค่ะ พื้นที่อะวันนี้มีฝนตกลงมาแล้วนะคะ ลงเม็ดปล่อยๆ แต่คาดว่าลมแรงขนาดนี้คงจะไม่ตกนานนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศทั่วไปนะคะ ดูสิคะ น่าวิ่งมากนะคะ น่ามาเดินเล่น น่าวิ่ง เพราะว่าไม่ร้อนเลย จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ สามารถมาปิกนิกได้นะคะ ที่นี่อีกาเยอะมากนะคะ เห็นไหมคะ ดำๆ นั่นคืออีกานะคะ บึงหนองบอนกาอีกาค่อนข้างเยอะค่ะ เราจะเดินให้สุดตรงจุดนี้เลยนะคะ อันนี้ก็มีเก้าอี้นั่งพักนะคะ เก้าอี้เขาจะตั้งไว้ตรงซุ้มต้นไม้นะคะ สวยงามค่ะ ออกแนววินเทจนะคะ นี่มีน้องมาเดินเล่นด้วย เราขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วเจ้าของเขายินดีให้ถ่ายนะคะ
น้องน่ารักมากเลยอะ <laughs> รู้ความด้วยนะหยุดด้วย
รู้ความด้วยนะหยุดด้วย
เขา
มีคนมาปั่นจักรยานนะคะ ประปรายที่จริงแล้วบึงหนองบอนเขาทำเลนจักรยานนะคะ ให้ปั่นไปในทิศทางเดียวนะคะ ไม่ให้สวนกัน อันนี้คือป้ายบอกนะคะ เอาน้องมาเดิน ถ้าน้องอึก็จะมีต้องเอาถุงมาด้วยค่ะ เก็บอึน้องด้วยนะคะ ตรงนู้นที่เราจะไปนะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ เรามาจอดจักรยานตรงนี้ค่ะ ถ้ามีจักรยานหรือว่าเช่าเขาก็เอามาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราเดินไปตรงสุดนู้นก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ จะมีชิงช้า แล้วก็มีม้านั่งเล็กๆนะคะ อันนี้เราก็ขออนุญาตน้องกับคุณพ่อแล้วนะคะ เราขอถ่ายน้องหมานะคะ อันนี้คือแผนที่ทั้งหมดของบึงหนองบอน เราจะอยู่ตรงเส้นตรงกลางตรงนี้ค่ะ บรรยากาศก็ออกจะครึ้มๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีฝนตกลงมานิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะเราจะเดินตรงไปที่จุดชมวิวนะคะ สังเกตทางนะคะ ทางเขาก็จะไม่ได้ลาดยางนะคะ เป็นพื้นดินนะคะ ถ้าฝนตกนี่ค่อนข้างเดินลำบากนิดนึงนะคะ นี่ชิงช้า ใครมาก่อนก็ได้นั่งก่อนนะคะ มีอยู่ตัวเดียวค่ะ น่าจะแข็งแรงพอสมควรนะคะ นี่ น้องหมา ขออนุญาตกับน้องแล้วนะคะ ว่าขอถ่ายน้องสุนัขได้ไหม น้องบอกโอเค น้องเป็นลูกครึ่งนะคะ มากับคุณพ่อ คุณพ่อจูงอีกหนึ่งตัวค่ะ นี่คือบรรยากาศของจุดชมวิวนะคะ สุดแหลมนี่เลยค่ะ เขาก็จะมีม้านั่งเล็กๆนะคะ ก็จะมีแต่ผืนน้ำค่ะ อันนี้น้ำค่อนข้างน้อยแล้วนะคะ ถ้ามาครั้งก่อนน้ำจะเยอะมาก เป็นที่รับน้ำอะเนาะ น้ำค่อนข้างเยอะค่ะ แต่เขาก็มีประตูระบายน้ำนะคะ สังเกตได้ว่าคือประตูฝั่งนู้นคือประตูสามารถปิดเปิดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปอีกทางนึงนะคะ น่าจะเป็นคลิปหน้าหรือเปล่า คลิปนี้กลัวไม่จบอะค่ะ นี่มานั่งนะคะ มีน้องสุนัขตัวเล็กๆ มากับเจ้าของ เดินมาถึงตรงนี้ก็ตบรางวัลน้องนะคะ บางพันธุ์น่ะเล็กมากๆ คิดว่าไม่ใช่ลูกหมาตัวเล็กมาก ตัวใหญ่ก็ใหญ่เกิน มันจะมีพันธุ์นึงที่มันชอบน้ำอะมันเห็นมันกระโจนลงเลยนะคะ เจ้าของก็ฉุดกระชากลากดึงขึ้นมา ตัวใหญ่มาก เสาร์อาทิตย์ที่นี่เหมือนแคทวอล์กสำหรับหมาเลยนะคะ เยอะมาก มีทุกสายพันธุ์เลยอะ ตัวเล็กตัวน้อย เยอะที่สุดเลย เพราะว่าเขาอนุญาตให้พามาเดินเล่นได้ แล้วเจ้าของเขาก็พาน้องๆมาเดินผ่อนคลายเนาะ บึงน้ำนี่สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ อันนี้เราจะเดินกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางอีกทางนึงนะคะ คลิปนี้รุ่งรัตน์ก็ช่องรุ่งรัตน์ Pa Pai Do ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กรุณาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของช่องรุ่งรัตน์ Pa Pai Do นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ